เออ
พูนไปถ่ายสร้างพูน ไปเลยจะไปก็ไปถ่ายนู่นน่ะ ทำที่เขาดูนะ ถ่ายอะไรพวกเรา ไม่มีใครดูหรอก
ฮะ
ถึงอยู่บ่
เถิงเถิง
หยังหยัง
เดี๋ยวคิดว่าพี่เอ๋ ว่างไปถึงไหมน่ะ แนวหามึงโยนแล้วไปใส่โยนฟองน้ำ ตับน้ำบอกว่า
ปวดแล้วแต่ มีปวดที่พูดลงไปนั่น
สองขวดเลย ปวดผู้ดูเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่ต้นโจกคนน้ำมันคนนะครับผม ช่องของพี่ adisorn sakonnakhon นะครับ คือการสาปูนบ้านพี่หนึ่งเมเดกันนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าอะไรก็ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับจะช่องโจ้กกอกก็ช่องพี่ adisorn sakonnakhon นะครับช่องนุกกี้ ด้วยนะครับ
เฮ็ดไข่เขาบ่หายบ่ อ่าทาง บ่อยากยุ่งเลยค่ะ
โอ้ยคนกำลังคันห่มกะฮะ
เรายังไม่ไปถึงไหนเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับอยู่กับต้นโจก่อนน้ำมันนะครับ นี่คือประกาศฝนตกนะครับนี่นะครับ คือเราไปดู หนุ่มสามสาวกันนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านคนนะครับ ไป นี่เราอยู่ห้องครัวกันนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านคนนะครับคือไปอยู่ห้อง น้องนาจำปาดงกันนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านคนนะครับ
มาถ่ายอะไรนี่โจ
ถ่ายคลิปตี
โอ้ คนนั่งคุยโทรศัพท์ก็มาถ่ายโจ้
คือไปกราบฝนตกนะครับอยู่โคกหนองนากันนะครับ คือไปการนะครับ เอฟ ซี ฝนตกแดดนะครับผม เอฟ ซี ที่ทั้งหมดนะครับผมคือไปการอยู่โคกหนองนา จำปาดงกันนะครับ เอฟ ซี ที่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือบ้านลุงนะครับผมบ้านลุงพลป้าแต๋นนะครับผมนี่นะครับ คือไปการอยู่โคกหนองนาจำปาดงกันนะครับผม ส่วนคนนึงก็คือ บ้านของ ลุงพาน จิมมี่เรื่องจริงนะครับผม เอฟ ซี ที่คนนะครับผม จิมมี่เรื่องจริงนะครับมีเม่งนะครับผม อยู่โคกหนองนาจำปาดงนะครับ เอฟ ซี ช่วยกัน แน่นอนคนนะครับผมอยู่ไปกันอยู่โคกหนองนากันนะครับคือกัน ฝนตกกันนะครับผม ส่วนน้องเมฆวันนี้ก็ เข้าโกดังในบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม น้องเมฆสตอรี่กันนะครับ เข้าโกดังเรียบร้อยแล้วครับคือน้องเมฆกันนะครับ เอฟ ซี คือบรรยากาศอยู่โคก น้อง ฮัลโหล
อาจ๋าหนูขอสอบถามหน่อยค่ะขออนุญาตแป๊บนึงคุณอาพอรู้จักนายเกรียงไกรนินบุตรไหมคะ
ไม่รู้จักครับผม
หรอพอดีแกกู้ยืมเงินแล้วแกให้เบอร์คุณอามาเป็นผู้ติดต่อฉุกเฉินนะคะคุณอาถ้าเกิดคุณอาทราบยังไงอะค่ะทางเอ่อบริษัทฝากติดตามเขาหน่อยว่ามีสินเชื่อฉับไวโทรมาติดตามยอดค้างชำระนะคะเขามีพฤติกรรมการหลบหนีการชำระนะคะคือรับสายแล้วตัดสายทิ้งนะคะ
ครับ จะตัดไง สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมคือบริการอยู่โคก น้องนาจำปาดงนะครับคือบริการอยู่โคกน้องนากันนะครับคือบริการ ฝนตกนะครับตอนนี้ก็